เจอกันต้องพานมมือ นับถือธรรมเนียมของไทย พบกันต้องยกมือไหว้ พบกันต้องยกมือไหว้ เป็นคนไทยต้องนอบน้อมเอ่ยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับลูกๆบ้านวังทองทุกคนนะคะ เจอครูติ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมีเรื่องดีๆมาฝากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกกล้ามเนื้อมือ แล้วก็ไปทำงานชิ้นเดียวในโลก เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่างานชิ้นนั้นเป็นอะไร พร้อมแล้วนะคะ คุณครูก็ใส่ผ้ากันเปื้อนจะได้ไม่เปื้อนหรือเลอะเทอะนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เตรียมกระดาษ เตรียมสี เตรียม คัตเติ้ลบัตแล้วก็มีใบไม้ด้วยนี่ค่ะ ติ๊กให้ดูก่อนนะ นี่มีใบไม้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ใกล้ตัวในบ้านเรา วันนี้ที่คุณครูบอกว่าเป็นงานชิ้นเดียวในโลกนะ เราจะเป็นคนทำเองและเป็นงานของเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะมาดูกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหน ก่อนอื่นใช้สีเทียนก่อนนะคะ ลูกๆ เราจะเอาแบบง่ายไปหายากเลยค่ะ เป็นการฝนใบไม้นะคะ เราเก็บใบไม้มาที่มันร่วงแล้วนะคะ เราไม่เก็บจากต้นนะคะ เอาใส่ไว้ใต้กระดาษเลยค่ะ เลือกใบไม้ใส่ไว้ใต้กระดาษ เอาใบเล็กๆหน่อยก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรใส่ไว้อย่างนี้นะคะ เด็กๆ ใต้กระดาษเลยนะคะ แล้วเราก็เอาสีที่เป็นธรรมชาตินะคะ เอาสีเขียว ระบายใบไม้นะคะ ระบายให้ตรงกับที่ใบไม้วางไว้อะค่ะ ระบายไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะสวยไหมนะ ต้องสวยสินะ เพราะเป็นผลงานของเราเอง แล้วมันก็จะขึ้นลายใบไม้ค่ะ จะขึ้นลายนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูกันชัดๆค่ะ ผลไปเรื่อยๆ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือ ฝึกสายตา ฝึกจินตนาการของตัวเองนะคะ เราระบายไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ยนี่ก็หนึ่งใบแล้ว อีกใบหนึ่งก็เป็นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเอาสีเขียวอีกใบหนึ่งก็เป็นเขียวเข้มนะคะ จับใบไม้ดูก่อนนะคะ ว่าใบไม้อยู่ตรงไหน แล้วเราก็ระบายไปค่ะ แหม สวยจริงๆเลย ฝึกกล้ามเนื้อมือไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ได้งานสวยๆของเราเองนะคะ นี่ อุ้ยเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาใบไม้ออกหน่อย นี่ค่ะ นี่เป็นผลงานชิ้นเดียวในโลกของเราชิ้นแรกนะคะ ใช้สีเทียนระบายนะคะ สวยไหมคะ อ้าว แต่ถ้าอยู่บ้านแล้วเกิดไม่มีภูกัน อ้าว มีคัตตันบัตก็ยังใช้ได้นะคะ จะทำเป็นรูปอะไรดี ครูติ๊กใช้สีแดงดีกว่า สีแดง จุ่ม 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 จุ่มสีนะคะ จุ่มสีที่เด็กชอบ จะจุ่มเป็นรูปอะไรดีอ่ะ รูปหัวใจก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเด็กๆยังไม่ถนัดจะจุ่มเป็นรูปอย่างอื่นก็ได้นะคะ เราจะเป็นวงกลมบ้างก็ได้ค่ะ เราเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นสีเขียวก็ได้ เป็นวงกลม จะกลมไหมนะ ดูมือตัวเองนะ จะกลมไหมนะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ได้ทั้งหัวใจทั้งวงกลมแบบนี้นะคะ ง่ายๆแล้วก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยแต่ถ้าเรามีภาพ แล้วแต่ภาพนี้มันยังไม่สวยอะค่ะเพราะว่ายังไม่ได้ระบายสีเรามาเอาสีน้ำระบายกันนะคะ อ่ะผีเสื้อแสนสวยอันนี้เป็นผีเสื้อแสนสวยของเรานะคะ อ่ะคุณติ๊กจะเริ่มจากสีเหลืองก่อนเป็นสีน้ำนะคะลูกๆโอ้ แล้วก็มาสีแดง ค่อยๆทำไปนะคะ อาจจะเลอะเทอะบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปล้างได้เลอะสีเราก็ไปล้างเอาล้างออกนะคะ ผีเสื้อแสนสวยตัวนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตกลงวันนี้นะคะเราได้ทำงานศิลปะ3ชิ้นเลยตั้งแต่ชิ้นแรกนะคะ นี่ ฝนใบไม้ จุ่มสี และระบายสีภาพเป็นผีเสื้อแสนสวยนะคะ ได้3ภาพเลยนะคะ เป็นผลงานจากฝีมือของเราก็น่าภูมิใจนะคะเด็กๆถ้าอยู่บ้านนะคะยามว่างนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่ทำงานศิลปะสวยๆกันนะคะแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือไปในตัวด้วยกล้ามเนื้อมือก็จะได้แข็งแรงเดี๋ยวต่อไปต้องหยิบจับดินสอเราก็จะได้ทำได้ดีนะคะวันนี้นะคะคุณติ๊กก็ฝากไว้ค่ะแล้วพบกันคราวหน้าก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะขอดอกบัวตูมหน่อยค่ะสวัสดีสวัสดีเราจะจากกันต้องสวัสดีกันก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ